โอเคครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของตัวการวิเคราะห์ตัว DC Analysis ของวงจรทรานซิสเตอร์อย่างง่ายนะครับ ก็คือ <coughs> ส่วนที่เราจะต้องทำก็คือส่วนของ DC Load Line นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเราแกนแกนนอนเนี่ยก็คือเป็น V C E ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ <coughs> แกนตั้งตรงนี้นะครับ แกน Y ก็จะเป็น I C เนาะแล้วก็ I C ก็จะ vary ตามค่า I B ที่เปลี่ยนไปเนาะก็คือพูดง่าย I C มันจะขึ้นกับ I B กับ V C E ที่เปลี่ยนไป แล้วก็จุดตรงกลางก็อาจจะเรียกว่า Q point หรืออะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าทีนี้ในในในวงจร simulation เนี่ยเราจะทำยังไงนะครับกับกับรูปตัวนี้นะครับ จริงๆตัวโปรแกรมอื่นๆ อย่างเช่นตัวนี้เขาก็ทำการ vary ดูนะเราเรียกว่าการ sweep เนาะ sweep นะก็คือตั้งค่า V C E นะครับ ก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็เปลี่ยนค่า I B เปลี่ยนไปก็จะได้กราฟตัวนี้ออกมานะครับ <coughs> แต่ว่า อย่างตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ มันก็อาจจะเป็นโปรแกรมที่ที่มีlicense แล้วก็มีราคา แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยของตัว EasyEDA นะครับ มันมีมีส่วนของ DC Sweep เนาะแต่ว่ามันจะ sweep ได้แค่พารามิเตอร์ตัวเดียวนะครับ มันเป็นเวอร์ชันฟรีเนาะ เพราะนั้นมันก็จะพอตพูดง่ายๆคือมันจะพอตได้แค่กราฟเส้นเดียวเนาะก็จะมันจะพอตได้กราฟทีละเส้น นะครับ ก็คือเส้นนี้เส้นเดียวนะครับ แต่เราจะ sweep ค่าตัว V C E แทนนะครับ อ่ะโอเค โอเค ในที่นี้เราก็คือเราจะ sweep ค่า V C E นะครับ ตอนนี้คือตรงนี้คือ V C E ก็คือตรงนี้นะครับ จริงๆมันจุดเดียวกันเนาะ มันคือจุดเดียวกัน ground กับ ground นี่คือจุดเดียวกันนะเพื่อเพื่อเพื่อจะให้มันไม่งงเนาะ เราก็ต่อนี้ก็ได้ครับ ก็คือเราบังคับเลยครับ บังคับให้ V C E เท่ากับเท่าไหร่เลย อย่างเช่นตัวนี้ V C E เท่ากับ สิบสองอ่าผมเขียนเป็น V C E ก็ได้ครับ อ่า V C E เท่ากับ สิบสอง นะครับ อ่ะแล้วเราก็ป้อน I B เข้าไปเลยนะครับ เรามี current source นี่เราก็ไม่ต้องจัด bias ก็ได้ เราก็ป้อนตรงๆเลย current source เข้าไปนะครับ แล้วดูว่าผลของ I C เป็นยังไงนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราเราใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ตัว setup ตัว setup D C sweep คือตรงไหนคือมาตรงนี้ครับ simulation แล้วก็ตรงนี้จะมี transient A C แล้วก็ D C นะครับ ตัว source sweep คือเราจะ sweep ตัวแปรชื่ออะไรนะครับ ในที่นี้มันอย่างเช่นตัวนี้มี V C E เนาะ เราก็ต้องต้องต้องใส่ชื่อให้ถูกนะครับ V C E อย่างหรือว่าจะใส่เป็น ไอ หนึ่ง ก็ได้ value ไอ หนึ่ง ก็ได้นะครับ จากเท่าไหร่ครับ จาก ศูนย์ โวลต์ถึง สิบสอง โวลต์ step ก็คือเพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง โวลต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไม่ใส่โป๊บใส่อะไรเลยนะครับ เราลอง run ลอง run ดูก็ได้ครับ นะปกติถ้าเรา simulation ในใน EasyEDA ครับ ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลย เราวัดแล้วกด simulation นะครับ มันจะเอา extract parameter ทั้งหมด เช่น ไอ ซี ไอ บี วี ซี อี อะไรทั้งหมดอะมาให้หมดเลยเห็นไหมครับ มันก็จะ list ออกมาหมดเลย V ที่ คิว สอง เทียบกับขา สอง ขา สาม ไอ ซี ของ คิว สอง ไอ บี ของ คิว สอง list ออกมาหมดเลยนะครับ อย่างตัวเนี้ยเราต้องการ ไอ ซี ใช่ไหมครับ เราก็มาที่ waveform แล้วก็ ไอ ซี ดึง ไอ ซี มาก็ได้ครับ เป็นหน้าจอแยกมาที่อันที่ สอง ก็ได้ไหมครับ กราฟก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ไอ ซี ขึ้นมานะครับ ก็คือจากศูนย์ step มันเริ่มเริ่มทำงานแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ที่ สิบสอง โวลต์มันก็จะ vary step หนึ่ง โวลต์สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวนี้นะครับ ก็คืออที่ สิบสอง โวลต์จะได้กระแส ไอ ซี ฝั่งฝั่งซ้ายมือคือ ไอ ซี เนาะได้เท่ากับประมาณสัก หก มิลลิแอมนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวนี้จาก สามสิบ เนาะเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือมันจะอ่า vary ได้ทีละ หนึ่ง เส้นเนาะแล้วเมื่อกี้เรา สามสิบ อยู่ตรงนี้เนาะส่วนเราเปลี่ยนเป็นสัก แปดสิบ เป็นยังไงส่วนว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็น แปดสิบ นะครับ แปดสิบ มิลลิแอมเออไมโครแอมนะ แล้วก็ลอง simulation ดูอ่ะอ่ะแล้วก็เราก็ extract ออกมาเหมือนเดิมก็คือแยกแยกออกมานะครับนะกราฟก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ จากเมื่อกี้เป็น หก ตอนนี้ก็คือเพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ เพิ่มเป็นอ่าสิบหก และมิลลิแอมนะ ก็ถ้าเราต้องการตัวนี้เราก็เอา Data ออกมาแล้วก็พอตรวมก็ได้ครับ เรา Export Waveform นะครับ เป็น Data เป็นอะไรเงี้ยได้ได้ทั้งหมดเนาะนะครับอ่ะอันนี้อันนี้คือข้อจำกัดของมัน แต่ว่าเราก็โอเคแล้วเราสามารถที่จะ sweep parameter เบื้องต้นได้นะครับ เราก็จะเห็นค่าออกมานะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเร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 ียกอะไรอะเราอยากดูแค่ค่าค่าเดียวอย่างเงี้ยทำยังไง ก็ทำได้หลายแบบเนาะทำได้หลายแบบ อย่างเช่นเราอยากรู้ค่าของ ไอ ซี ใช่ไหมครับ ค่าของ ไอ ซี เราก็อาจจะใส่ R เข้าไปก็ได้นะครับ R แบบทำเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเป็นเป็นเป็นทางลัด ไม่ใช่ทางลัดดิเป็นเป็นทางอ้อมเนาะทางอ้อม เช่นผมก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ คือตามกฎของโอห์มอะ V เท่ากับ ไอ อาร์ ใช่ไหมครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ เพราะฉะนั้นเราต้องการวัด I ใช่ไหมเราก็ถ้าเรารู้แรงดันตกคร่อม R เราก็จะได้ I แต่ว่า R ตัวนี้มันต้องมีค่าน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันกระทบต่อวงจรตัวนี้นะครับ เราอาจจะใส่ R ตัวนี้สัก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอห์มก็ได้ ผมไม่แน่ใจมันให้ใส่ได้หรือเปล่าใส่ได้ คือยกเว้นให้เป็นศูนย์โอห์มเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดแรงดันตกคร่อม R ได้เท่าไหร่ คือ V หารด้วย R นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คืออะไรครับ มันก็คือเหมือน I นั่นแหละนะครับเราก็ใส่เราก็ใส่ probe นะครับเอ่อ probe ได้นะครับ เราใส่ probe ได้หรือใส่มิเตอร์ก็ได้นะครับ ใส่มิเตอร์ตัวนี้ก็ได้ เนาะใส่มิเตอร์ก็ไปได้แต่ว่าประเด็นคือถ้าเราใส่มิเตอร์นะครับ ผลของการ sweep แบบมันจะไม่ได้อะดูนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราต้องการ sweep DC นะครับ เรา sweep DC อ่าตัวขั้วขั้วบวกอยู่ตรงนี้ ครับ แล้วก็ขั้วลบอ่าอยู่ฝั่งนี้นะครับขั้วลบอยู่ฝั่งนี้ อ่านะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ก็ได้ครับ เอาแรงดันตกคร่อมเนาะ โอเค อ่าพอเรา sweep เห็นไหมครับ มันจะบอกเลยว่าการที่เราใส่ตัวมัลติมิเตอร์น่ะ มันจะใช้ได้สำหรับเงื่อนไขคือ transient ที่เป็น off off อ่าตัว transient หรือ off optional เอ่อ option แค่นั้นเองนะครับอ่าหมายความว่าไง หมายความว่า ผม undo กันแล้วกันนะครับ นะครับ เวลาเราเลือกตัวนี้นะครับ มันจะมีหลายอันเนาะเนี่ยคือ transient นะ transient เนี่ยจะตัวถ้าใส่มัลติมิเตอร์จะได้อย่างนั้นนะครับ ทีนี้แล้วเราทำอย่างอื่นได้ยังไงนะครับทำอย่างอื่นได้ยังไงอ่ะก็คืออีกอีกแบบวิธีหนึ่งก็คือเราอาจจะใส่ ตัว dependent source ก็ได้ครับ dependent source ก็คือยังไง ก็คือ ตัวนี้นะครับอ่าผมจะทำให้ดูเนาะ ก็แทนที่เราจะวัดกระแสโดยตรงเนาะเราก็เอาให้กระแสเนี่ยที่ไหลผ่าน มันไปควบคุมกับ voltage source ตัวนี้ถ้าเป็นหนึ่งต่อหนึ่งหมายความว่าถ้ากระแสไหลผ่านหนึ่งแอมป์อันนี้ก็เป็นหนึ่งโวลต์พูดง่ายๆนะ นะครับ แล้วก็เอาใส่ขั้ว ground เข้าไปนะครับ แล้วทำไมเราถึงทำแบบนี้ เพราะว่าเราไม่อยากให้มันขึ้นทั้งหมดเราก็ใส่ voltage probe เข้าไป โอเค voltage probe เข้าไปตรงนี้นะครับ อ่ะเวลาเรา simulation ผลออกมาจะเป็นยังไง อ่าโอเคครับ เมื่อกี้เน็ตอินเทอร์เน็ตเป็นปัญหานะก็เดี๋ยวโอเคทำเอาอีกแล้ว เราลองกดดูก็ได้ครับอ่าผลจะเป็นยังไง อ่าเราก็จะได้ผลออกมาอ้าวกราฟทำไมมันกลับ อ๋อโอเคนะครับเราก็มาดูเมื่อกี้นะกราฟมันมันกลับเนาะจริงๆมันต้องมันต้องด้านนี้ขึ้นไปนะครับ เห็นผลเพราะว่า อ่าเราใส่ตัวอันเนี้ยผิดนะเพราะ ไอ ซี ต้องไหลจากซอสเนาะกลับมานะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมผมลอง หมุนไปก่อนแล้วกัน อ่า ซอสมันต้องเดี๋ยวนะ มันต้องไหลจากด้าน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 อ่าซอสไปถึงทางนี้นะครับ โอเค โอเคอ่าเป็นตัวนี้ก็ได้ครับอ่าโอเค ครับ ก็คือกระแสจะต้อง I I C เนี่ยต้องไหลตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอา ground ลงมา ground มานะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นคือกำลังแค่จะบอกว่ามันมันมีทางเลือกที่เราจะ หาค่ามันได้หลายแบบเนาะคือถ้าถ้าเรา นะครับ ผมดึงมานี้แล้วกัน อ่ะ คือตรงนี้ค่าที่มันออกมาได้ถ้าเราจะเห็นนะครับ ทำไมมันยังเป็นตัวนี้อยู่เลย อืมเดี๋ยวนะ บวก <laughs> ผมใส่บวกลบผิดอีกด้านเลยละนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาใหม่บวกต้องอยู่ฝั่งนี้เนาะ โอเค แล้วก็อันนี้ ground ผมดึงลงมาเลยก็ได้เอา ground คือคือตัวเนี้ยผมใช้ตัว tool ที่เป็นตัว อันนี้ช่วยในการวัดเพราะว่าเราจะถ้าเราใช้มิเตอร์วัดนะครับโดยตรงมันจะวัดไม่ได้เนาะใช่ไหมครับแล้วก็ก็เลยต้องใช้ตัว probe voltage probe เนี่ยในการวัดนะครับ อ่าจริงๆผลมามันก็เหมือนกันแหละนะครับถ้าเราดูลักษณะของกราฟนะครับคือแกน x เนี่ยก็คือ วี ซี อี แน่นอนก็คือ V ตัวเนี้ยนะครับ วี ซี อี ที่มันเปลี่ยนไปจากศูนย์ถึงสิบสองโวลต์นะครับแต่แกนตั้งอ่ะปกติอ่ะแกนตั้งเราอะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลบนี่ก่อนแกนตั้งเราอะครับปกติก็คือเป็น ไอ ซี ใช่ไหมครับเห็นไหมศูนย์ถึงตัวเลขก็คือตรงนี้นะครับ เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าแกนตั้งเราอ่ะเนื่องจากเราใส่ probe voltage probe เข้าไปเพราะฉะนั้นหน่วยมันจะออกมาเป็นโวลต์แต่ว่าจริงๆอ่ะเราวัดกระแส นะครับเพราะว่าเราเรา reference ไว้อย่างนี้เฉยๆเพื่อเราจะให้มัน display แค่ค่าค่าเดียวออกมาเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเปลี่ยนตัวนี้ไปจากโวลต์เป็นแอมป์มันก็จะกลายเป็นห้าโวลต์แล้วก็ไปถึงสิบห้ามิลลิแอมป์ก็จะเหมือนกันกับรูปนี้เลย อ่ารูปนี้นะครับเห็นไหมก็เหมือนกันเลย นะครับจริงๆทำได้หลายวิธีนะครับทำได้หลายวิธี นะครับทีนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนค่าอื่นก็อย่างที่บอกคือเราก็ใส่ นะครับ กระแสเปลี่ยนไปหรือว่าเราจะ vary ไอ หนึ่ง ก็ได้นะครับโดยให้ fix ค่าตัวนี้เป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าตัวนี้สิบสองโวลต์เนาะผมจะ vary ไอ หนึ่ง ใช่ไหมครับผมก็มาที่ตรงนี้ นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ อ่าเพื่อความไม่ให้งงนะผมผมเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วกันเอาให้เป็นแบบปกติเลยก็ได้ครับ ฮะให้มันเป็นเหมือนกับให้มันขึ้นทุกอันอะพูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปแยกเอาเองแล้วกัน นะครับตอนนี้เราจะให้ วี ซี อี เป็นสักสิบสองโวลต์นะครับ เราอยากรู้ว่าเมื่อ ไอ หนึ่ง เปลี่ยนไปเนี่ยผลจะเป็นยังไงนะ ไอ หนึ่ง เปลี่ยนไปเราก็มาที่ตรงนี้ครับมา DC sweep เราก็เปลี่ยนซอสเป็น I I อะไรเอ่ย อ่าในที่นี้ผมเปลี่ยนเพื่อจะให้ไม่งงนะผมเปลี่ยนเป็น ไอ บี ก็ได้ครับ ไอ บี โอเค เราก็ไป parameter sweep ไอ บี ครับเปลี่ยนจากเท่าไหร่ครับเปลี่ยนจากศูนย์ไปจนถึงเท่าไหร่ สมมติว่าร้อยไมโครแอมเนาะร้อยไมโคร step เพิ่มขึ้นทีเท่าไหร่ครับทีละสิบไมโคร ก็ได้นะครับแล้วก็กด run นะครับเพราะฉะนั้นแกนแกน x ที่มัน sweep ก็จะเป็นอะไรครับก็จะกลายเป็น i อะไรครับ i B นะครับ แกนเห็นไหมครับ แกน Y นะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ V จุด คิว สอง เทียบกับ ground นั่นเองนะครับ ถ้าเราถ้าเราดูเราต้องการหาค่าอะไรครับ เราดูเราต้องการแยก waveform ก็ได้ครับ เราต้องการดูอะไร เราต้องการดู ไอ ซี ก็ได้ครับ ลองดู ไอ ซี แยกออกมาก็ได้ครับ ไอ ซี ก็จะเปลี่ยนไปตาม ไอ บี นะครับ เห็นไหมนะครับ อันนี้คือ ไอ บี อันนี้คือ ไอ ซี แสดงว่าตรงนี้คือความชันก็คือเบต้านั่นเอง หรือเราอยากดูตัวอื่น เช่น เราอยากดู V ที่ตกคร่อมเนาะ วี คิว ก็ได้ครับ วี คิว เนาะ node สองเทียบกับ node สามนะครับ ก็ตรงนี้ผมเอาสามก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นค่าแฟลตออกมา หรือเราต้องการตรงนี้ อันนี้ผมเอากลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ไปที่สามก็ได้ครับเห็นไหมครับ ก็จะค่าตรงนี้ออกมานะครับนะก็แล้วแต่เลยพารามิเตอร์เราต้องการเอา ไอ บี วัดเทียบกับ คิว หนึ่ง เทียบกับ ground หรือว่าขาสามเทียบกับ ground เงี้ยได้ได้หมดเลย แล้วแต่เราเลยครับ ขอบคุณครับ